โอ้
โอ้ยแม่งเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้ช่วยไปเดี๋ยวกูตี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 
เถอะนะไอ้ซัน
เออเอามีดเอาเมลีตีอะไร
เฮ้ยกูเลือดเยอะสุดเลยหรอ
เออโคตรตึงเลย
ยากหน่อยนะ เฮ้ย Molotov
เอาอะดรีนาลีนเอาอะดรีนาลีนให้โซอี้เดี๋ยวกูเอายาให้มึง มึงเอาอะดรีนาลีนให้โซอี้เดี๋ยวกูเอายาให้มึง แล้วใครมันไปยิงวะ
เออได้
โอ้ไอ้เหี้ยกู
ใครยิงอ่ะโซอี้เหรอ
เผลอยิงโดน
เฮ้ย
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยโซอี้
ขอโทษ
แม่งเอ้ย
อ๋อเหี้ยปู
ก็กระสุนมันแตกอ่ะ
ไอ้เหี้ยซันเอ้ยซัน
เฮ้ยกูมาช่วยแล้ว
ไอ้ซันเอามาก่อน
กูมาแล้ว
โอ้โอ้
<laughs> กูมา
ไอ้เหี้ยปูไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไม มันตีแรงจังวะ
แม่งเอ้ย เข้าห้องก่อนเลยคนแรก
อะไรอ่ะ
เออไอ้เหี้ยปูมึงนี่นะ
ก็เมื่อกี้กูยิงซอมบี้แล้วกระสุนมันเม็ดหนึ่งมันไปโดนรถอ่ะ กูไม่รู้ว่า <laughs> รถนั้นมันวิดวัดวิดวิดวิดได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่กูจะใช้เลื่อยมอไซค์ เลื่อยมอไซค์เลื่อยมอไซค์ไม่มีใครตีกูโดนนะ
ทำไมเลือดมึงส้มอ่ะ
โอ้โหเต็มตัวกูเลย
ไอ้เหี้ยหนักกว่าตามเมื่อกี้อีก
<laughs> ไอ้สัตว์เฮ้ยมันมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรอีกละ
กูกำลังเลื่อยแบบรอบข้างอ่ะแล้วข้างหลังก็มาตีอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะเลืออยู่แผล
ทำไมมึงไม่ยิง
คือแบบ ไอ้สัส
คุ้มกันกูอ่ะ
กูถือลูกซองไอ้เหี้ยยิงก็โดนมือ
เหี้ย กูเห็นมึงเล่นเรื่อยอ่ะ มากูเล่นอันนี้เองกูเล่นอันนี้เองมา
ไม่ บึ้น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 
ใครมันเออ
ใครแม่งมองวะ
หนังวะ ไอ้เหี้ยไอ้ปูหลังมึงอ่ะ
กูจะรู้ไหม โดดเหนื่อยถึงอยู่ เฮ้ยยาอุ้ย Charger น่ารัก
โอ้ อ๋อ ไอ้เหี้ยล้มมันกันสองคนแล้ว ปาร์คช่วยด้วยปาร์ค
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูยิงตรงนี้เลยว่ามึงโดน
ปาร์คไม่ cover อ่ะ
กูยิงอยู่กูยิงอยู่นี่ไงเห็นไหมถ้ามีกูอยู่ด้วยก็ล้มสามคนไง
เกี่ยวอะไรวะ
เฮ้ยช่วยกูก่อน
ยิงไว้ยิงไว้
เหี้ยปาร์คเอ้ย
ช่วยกูก่อน
อีกนิดเดียว แม่งตบไอ้ชิบหาย
ช่วยกูก่อน
เอ้ยยิงกูไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เหี้ยความ
ไอ้ควาย
ไอ้ปาร์คเล่นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ข้างในมีวิท
ไม่ใช่กู กูบอกมันมีพิษ
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูบอกให
ไม่มีกระแทงไอ้ชิบหาย้
ชุบกูก่อน
โอ้โหชุบมึงก่อนมึงอะอยู่ใกล้วิทย์คนแรกเลยกู
ก็จ็อกกี้มันโดดใส่หัวกูเมื่อกี้ไม่เห็นหรอ
เห็นเห็น
กูไม่นำละไอ้เหี้ย
มือใครเนี่ย
ครั้งนี้ใครจะนำนำเลย
มึงทิ้งเลื่อยไหมให้กูมึงทิ้งเลื่อยไหมให้กูเอามีดเล็กไป
โอ้โอ้
ทิ้ง
เอา
ช่วยยิงสิพี่
มึงทิ้งเลื่อยไหมให้กูมึงเอามีดไป
ทิ้งไงวะกูลืม
มึงกด E เลือกเอามีดดิ
เฮ้ยกูกดอะไรเนี่ย กด E เหรอ
เออ มึงหยิบเลื่อยดิเอ้ยมึงหยิบมีดดิ
ค่อยๆไปไหมเราลองเล่นค่อยๆค่อยๆไปไหม
กด กดหยิบมีดดิเดี๋ยวกูเอาเลื่อยเอง
มันปล่อยของยังไงอะ
กด E ไอ้สัตว์เปลี่ยนปืน <laughs> โอ้ย
<laughs> ไอ้ปาร์คแม่งพูดคำหยาบแบบนิสัยไม่ดี
เฮ้ย
เฮ้ยไปบอมไปบอมกูเห็นไปบอม
กูเก็บแล้วกูเก็บแล้วเก็บแล้วกูเก็บแล้ว โอ้
ใครแม่งร้องที่อะไรเงี้ยวะ
กู
<laughs>
ไอ้เหี้ยโซอี้ดาวอีกแล้ว โอ้โอ้ แล้วซอมบี้มันมาจากไหนยังหนาเนี่ย
กูมาช่วยแล้ว
<laughs> เหี้ยกูมาช่วยแล้ว ไอ้เหี้ย
กูยิงซอมบี้เมื่อกี้มันตายแล้วไม่ใช่หรอไอ้ที่ตีกูเมื่อกี้อะ
แล้วมาลุม แล้วมาลุม แล้วมาลุมปาร์ตี้เหี้ยอะไรตรงนี้ยักหนาวะไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยคิวตาย
เอ้าไอ้ชิบหาย
แล้วใครมันไปยิงไอ้เอซิดวะ
ชุบกูชุบกู
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเห็นกล่องยา
มีแทงอยู่ข้างหน้าเราอะตรงใต้บ้านอะ
จ้ะ เอายังไงอะ
มีระเบิดไหม
มี Molotov มี Molotov
โอเคสวยๆมึงไม่พันยาก่อนนะซัน เอายาไปแดกก่อน
โอ้ยไอ้ซัน มึงยามึงเยอะสุดเลย
แทงมาแทงมาแทงมา
มีทุกอย่างไอ้เหี้ย
ไหน
ไหน
นี่กูยิง เจ็บไหม
มันขึ้นมาหาแล้วพ่อมึงมาไอ้เหี้ย ไอ้มันบั๊กมันบั๊ก
กูเก่งไหมกูเก่งไหม
เมื่อไหร่มันตายเนี่ย
ตายแล้ว
หมดยากสุดมันเลือดอยู่ที่ประมาณ 6,000อ่ะ
เฮ้ยระวังรถนะเว้ยระวังรถนะเว้ย
ไหน เออ
ลูกซองเต็มหลังไอ้ซันเลยอะ โอ้เต็มหัวไอ้โซอี้เนี่ย
มึงยิงไม่ดูอะไรเลย
ซอมบี้มันบังอ่ะมองไม่เห็นพี่เลย
กูฮิวก่อน
แทงแม่งกระจอกอ่ะอยากเจออีกสักตัว
อยากเจออีกสัก10 ตัว แล้วมันต้องเดินไปไหนอะ อ๋อนี่แน่เลย
โอ้ยโซอี้ยิงเต็มหน้ากู
เดินลงใต้บ้านไง
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยปืนคู่ ไอ้หนุ่มปืนคู่ ไปยัง
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ไม่ได้กุมตายแล้ว
ฮะ
เออ
สวยมากพี่เหยิน
ไปไหนต่อวะ
ใต้บ้านใต้บ้าน
ใครตีกูเนี่ยอ้อ อ้อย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 
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยโดนกรดโดนกรด
กดก่อนในกระเพาะ
เดี๋ยวกูพันยาก่อน
ชุบชุบชุบ มียาให้มียาให้
โอ้ยเลือดเต็มเลยว่ะ
ปูอยู่นิ่งนิ่งหันมา
อุ้ยน่ารักจัง โอ้กระเด็นเลย เฮ้ย ปืน นี่ลงได้ไหมอ่ะ ไม่น่าได้
ถ้าเกิด
อ่ะให้ยา
โอเคถ้าเกิดโลกซอมบี้มันเป็นอย่างนี้กู
เฮ้ยโจโอ้ยอุ้ยมันโดดขึ้นโดนได้ยังไงอะ
ตายดีกว่า โอ้โอ้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้โห
เฮ้ยจ็อกกี้ไม่เห็นเหรอเออ
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอ้าโซอี้ตาย what the fuck
มึงไปฆ่า
เนาะ
มึงไปฆ่าโซอี้อ่ะ นิสัยไม่ดี
เอ้าเขายิงจ็อกกี้แล้วมันสเปซไปโดนโซอี้อ่ะ
นิสัยไม่ดีเลย
แย่แย่ว่ะ
อ่ะปู อย่า
ไอ้เหี้ยซันไม่ใช้กี่อันแล้ววะ
เฮ้ย ไอ้ซันไอ้นี่ไอ้ยานี่ไอ้ซันเป็นคนให้กูเลยนะ
เอ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย
อ๋อ
อะไรอ่ะโอ้โห
Smoker
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ปาร์ค
อย่ามาเพื่อน
ครับ โอ้โหโคตรเยอะเลยเฮียกูปาไฟกัน
แล้วมึงอย่าเผากู
ไม่ได้เผากู มีไอคิวสูง
ยิงไปเอชุบไปชุบไปเดี๋ยว cover เอง cover เอง
ไอ้มึงอย่าขึ้นยิง ไปเลยไปเลยปาระเบิดแล้ว
ไปยังไงวะ
โอ้โหซันไม่วิ่งขวางไอ้ปากกระบอกปืน
ไปแม่ง เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ย
Charger
เราเซนซิตัน
ด้วยด้วยทีม
เอ้ยเฮ้ย
ทีม
เฮ้ยเฮ้ย
ทีม ทีม
กระสุนหมดกระสุนหมด
กูมากูมากูมา ไม่ต้องห่วง
เข้าห้องเลยไหมเข้า
สวยสวย
ไม่
ห้องเลยไหม
ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูช่วยอยู่ ไอ้ปาร์ค cover ไอ้ปาร์ค cover ไอ้ปาร์ค
สุดยอดยอดยอด
ปัก
cover
ไอ้กูโดนยิงหัวเลย
cover
<laughs> กูจะเข้า
กูบอกเข้าห้องเลยไหม
ถ้าเราเข้าห้องเราก็ผ่านด่านไปตั้งนานแล้วเว้ย
เอ้า
เออ
ไอ้ปาร์คแม่งไม่รู้เรื่อง
สัตว์เลย
โอ้ซอมบี้เต็มหลังกูเลย ไปแล้วจ้า เอาสวีไปละสวีกูทิ้งมึงไว้นะ เฮ้ยปูอย่ายิง ชิบหายละ
เออ
ปูมึงยิงรถอ่ะ
กูยิงโดนด้วยเหรอ
เออโดนดิจังแพงเมื่อกี้
ใช่เหรอ กูมีความรู้สึกว่ากูจะตาย
โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย ปาร์คไปเลยไม่ต้องสนกู
กูก็อยากสนนะไอ้เหี้ยแต่ว่าแทงมันอยู่ข้างบนหัวกูอะ
<laughs> เฮ้ยปูไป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 ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยมันไปใต้บ้านไม่ใช่เหรอกูจำได้
ปูมึงเลือดเท่าไหร่
ไม่แทงมันอยู่ชั้นสามอะ
กูมาอยู่กูมาแล้วกูมาแล้ว
ปูมึงเลือดเท่าไหร่
เยอะอยู่12
เฮ้ยวิทปูไปเลยวิทข้างหลังมีวิทไปเลย
กูไปอยู่กูไปอยู่ กูติดต้นไม้
เฮียกูก็จะเอายาให้ปู่แม่งไปนู่นละโอเค
เออ
เจอแล้ววะปู่เจออะไรวะ
กูโดนมดกัดตีน <laughs> ปาร์คไปเลยปาร์คไม่ต้องสนกู
เราเล่นมึงแน่ใจว่ามึงเล่นใน normal
normal ปาร์คไปเลยปาร์คไม่ต้องสนกู
อันนึงกูขอโอกาส
ปักปัก ปักกูมีวิธีด้วยเนี่ยปล่อยให้คิดที่ตบมึงตายเลยอะ
ปาร์คความหวังของชาติปาร์ค
พวกมึงเมื่อไหร่จะเลิกกันมากันได้ดีวะ มึงได้ยินเสียงไหมได้เสียงหายใจไหม
เสียงอะไรหรอไม่ได้ยิน
ไม่ต้องห่วงปาร์คข้างหลังมึงมีวิทย์เว้ย
ไม่มีเชื่อกูไปเลย เนี่ยมึงใช้
<laughs>
step จุก master อะ รอมันลงมาเว้ย
เออ เฮ้ยใครวะน่ะ
ไปแล้วไปวิ่งสวน ช่างมันไม่ต้องชุบแล้ว ใครวะเอ้ยนั่นกูนี่ว่าเอ้ยชุบดีกว่า
แม่เมื่อกี้
<laughs> โอ้ไอ้เหี้ย
ปาร์ค เรื่อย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  แบบปาร์คหมุนน่ะหมุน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 เมาส์หมุนเมาส์ เหมือนพี่นิวอ่ะเหมือนพี่นิวอ่ะ
เอ้ยกำลังใจกำลังใจเอ้ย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 มาว่าเอ้ยเอ้ยโซโล่
หมุนเมาส์เหมือนพี่นิวหมุนเมาส์เหมือนพี่นิว
โอ้หมุนหมุนเป็นโดมิโนเลย
หมุนพี่นิวหมุนพี่นิว
เอ้ยไอ้เหี้ย DPS 1,000เอ้ย1 ล้าน เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โคตรโชคดีมันมีเลื่อย
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วหมุนเมาส์เหมือนพี่นิวอ่ะ
โคตรตึง
หมุนเมาส์เหมือนพี่นิวอ่ะหมุนเมาส์อ่ะหมุนเมาส์ไอ้เหี้ย
โอ้ สร้าง damage tank 2,100
ไอ้เหี้ยแม่งได้เยอะกว่า
ไอ้ คนเดียวเลยเหรอวะ
ไอ้สัตว์คนเดียวดิเหี้ยก็คนอื่นตายหมดเลย
เหี้ยเจอวิทย์ไอ้เหี้ยกูเจอวิทย์ดิ